เวลาเลี้ยงเพลพระเขาห้ามเลี้ยงพิซซ่าหรือพวก เค เอฟ ซี หรือครับโบราณเขาบอกว่าห้ามเลี้ยงอะไรแบบนี้เดี๋ยวนะ ตั้งสติ ทุกคนตั้งสติ ตั้งใจฟังคำถาม เวลาเลี้ยงเพลพระ เขาห้ามเลี้ยงพิซซ่าหรือ เค เอฟ ซี โบราณเขาบอกห้ามเลี้ยงอะไรแบบนี้จริงไหมคะ โบราณมึงเกิดทัน เค เอฟ ซี กับพิซซ่าเหรอ โบราณมึงคือช่วงยุคไหน มันเกิดทัน เค เอฟ ซี กับพิซซ่า โบราณถึงห้ามถวายพิซซ่ากับ เค เอฟ ซี โบราณมึงเกิดยุคไหนอ่ะกูงงมากเลยโบราณมึงห้ามโบราณมึงรู้จัก เค เอฟ ซี โบราณมึงไม่โบราณเนี่ยโบราณมึงทันสมัยเลยนะ กูไม่น่าใช่โบราณหรอกมั้งกูน่าว่าน่าจะเป็นพวกมึงกันเองมากกว่าไปห้ามกันเอง เออโบราณเกิดทัน เค เอฟ ซี กับพิซซ่าห้ามถวายเพลพระด้วยของเหล่านี้เพราะโบราณถือ โอ้ย ว่าโบราณมึงนี่เต้นฮิปฮอปได้กูว่า โบราณมึงนี่ไม่ธรรมดานะกูว่าน่าจะเต้นฮิปฮอปได้แหละ ถ้าโบราณจริงเนี่ยกูว่าต้องจะต้องสุนทราภรณ์ เต้นลีลาแต่โบราณมึงเนี่ยกูว่าน่าจะทรงนี้น่าจะทรงฮิปฮอปอะนะ กูว่าน่าจะเป็นทรงอย่างแซะทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยกูว่าน่าจะเป็นทรงนี้มากกว่า เออกูว่าไม่น่าใช่ทรงลีลาไม่น่าใช่ทรงสุนทราภรณ์นะ อืม กูว่าอย่าเรียกโบราณเลย โอ้ย คือมึงจะเอาอะไรมาเป็นโบราณอ่ะมึงช่วยดูตรรกะและเหตุผลหน่อยว่าพิซซ่ากับ เค เอฟ ซี มันโบราณยังไง มึงช่วยกรุณาเมตตาดูนิดนึงไอ้ของที่เขาบอกว่าโบราณห้ามโบราณห้ามเนี่ย มึงช่วยกรุณาดูนิดนึงว่ามันเกิดหลังยุคโบราณหรือเกิดก่อนยุคโบราณดูนิดนึงเนาะก่อนจะเชื่ออะไรดูหน่อย ดูนิดนึงเออ เนี่ยมึงพวกมึงมันติดนิสัยเชื่อเลยอ่ะมึงไม่เคยกลัวอะไรเลยอ่ะ โอ้ เนี่ยแล้วมึงจะไม่ให้กูด่าทำไมเด็กสมัยใหม่ถึงเริ่มเสื่อมศรัทธาในศาสนาพุทธและตั้งตัวการไม่นับถือศาสนาอะไรเลย มันเสื่อมไงเพราะเขาไม่ได้ยินได้ฟังธรรมะที่เข้าใจได้อย่างถูกต้องไง มันไปฟังอะไรกันก็ไม่รู้เป็นอาจารย์อาจารย์ก็ไม่อยากนับถือนะศาสนาพุทธทุกวันนี้เดินเข้าไปเจอแต่ปู่ฤาษีเจอแต่ท้าวเวสสุวรรณเจอแต่เครื่องรางของขลังวางเกิดการเดือดดาล สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาน้ำหมกน้ำมนต์เป็นอาจารย์อาจารย์ก็ไม่นับถือ ถ้าอาจารย์เป็นเด็กรุ่นใหม่อะนะเสียเวลา มีแต่เรื่องเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนหาเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีเหตุไม่มีผลเด็กทุกวันนี้มันมีเหตุผลนะ จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องอธิบายให้มันเข้าใจถ้าไม่อธิบายเข้าใจมันไม่เชื่อหรอก นี่ตรรกะมันเข้ากันได้แต่ธรรมวินัยพุทธเจ้าเนี่ยต้องสอนให้มันเข้าใจตามหลักความเป็นจริงเนี่ยแล้วมันจะยอมรับได้ที่มันไม่ยอมรับกันทุกวันนี้เพราะสอนอะไรกันบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออมีแต่เรื่องปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อมีแต่เรื่องหาเหตุหาผลไม่ได้แล้วเด็กที่ไหนมันจะมาศรัทธานับถือศาสนา คุณธรรมจริยธรรมเด็กทุกวันนี้มันตกต่ำลงเพราะอะไรก็เพราะไม่มีใครสอนธรรมะมันไงพ่อแม่มันก็ไม่รู้ พ่อแม่มันก็มีความเห็นผิดมันก็สอนลูกแบบผิดๆลูกมันไม่ฟังพ่อแม่เพราะอะไรเพราะมันฟังแล้วมันไม่มีเหตุผลอะอะไรอะอะไรคือเหตุผลทำไมต้องทำบุญทำทำไมอะ พ่อแม่มันบอกให้ใส่บาตรใส่ไปเถอะใส่ทำไมอะเออใส่ไปเถอะก็ทำกันมา พ่อแม่มันสอนให้ไหว้ศาลพระภูมิอ่ะทำไมต้องไหว้อะไหว้ไปเถอะก็ทำตามกันมาก็นี่ไงสันดานพ่อแม่เนี่ย มันเห็นผิดด้วยกันตั้งแต่ต้นไงพอเวลาเด็กมันไม่ฟังก็หาว่าโอ๊ยมึงเนี่ยกตัญญู เด็กมันถามทำไมต้องทำบุญร้อยวันให้ปู่ย่าตายายอ้าวมึงกตัญญูเนี่ยเขาทำกันมามันเป็นความกตัญญูเอ้าทำไมต้องกลับไปไหว้พ่อแม่ตามฮวงซุยตามฮวงจุ้ยตามกระดูกเนี่ยสงกรานต์เนี่ยทำไมต้องไปบังสุกุลไปบังสุกุลตายเสียเวลาแดดร้อนทำไมต้องไป อ้าวมึงอกตัญญู อ่า มึงโรงเรียนสอนมึงมายังไงเนี่ยให้อกตัญญูต่อบรรพบุรุษเขาทำมาตามกันมามึงจะไม่ทำตามเหรอมึงอ่ะเป็นพ่อเป็นแม่มีหน้าที่อธิบายให้มันฟัง มึงต้องอธิบายให้มันฟังว่าเพราะอะไรถึงต้องทำไม่ใช่อ้างอกตัญญูอกตัญญู ตัวมึงเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่มึงทำอยู่คืออะไร แล้วมึงจะอธิบายเขาเข้าใจตามหลักเหตุหลักผลมึงยังอธิบายไม่ได้ แล้วมึงก็ไปด่าเด็ก ว่าเด็กสมัยนี้มันเป็นอะไรกันหมดทำไมมันต้องมีความเห็นแบบนี้ทำไมมันอกตัญญูก็เพราะสันดานพวกมึงนี่แหละ อีกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยแหละไม่รู้เรื่องหาอะไร ไม่มีปัญญาไปสอนลูกเพราะมีความเห็นผิดเต็มไปหมดแล้วไม่ยอมทิ้งความเห็นผิดแล้วเอาความเห็นผิดไปยัดเยียดให้ลูก ลูกต้องกราบพระกราบทำไม ไม่ตอบมาหรอว่ากราบทำไม ทำไมต้องไปวัดทำไมต้องใส่บาตรพระไม่เห็นทำตัวดีเลยทำไมต้องไป พระทำตัวไม่เห็นดีเลยเป็นแครอท เป็นแครอททำไมต้องไหว้อ่ะ นั่นน่ะมึงจะตอบมันยังไง ในเมื่อตัวมึงเองมีความเห็นผิดเต็มค่าไปหมดมึงจะอธิบายมันยังไงจะแก้ไขความความเป็นจริงเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆไปสอนมันยังไงกูถามแค่นี้อ่ะ อ่ะมึงจะสอนยังไงอ่ะกูตอบแค่นี้มึงจะอธิบายมันยังไงในความเสื่อมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน พอเวลาเด็กมันฟังอ่ะไม่มีเหตุผลน่ะมันก็ไม่นับถือดีกว่าไปตั้งตัวกันให้เราเป็นกลุ่มไม่มีศาสนาแล้วกันว่าเพราะศาสนาไม่เห็นน่านับถือเลยไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายฟังแล้วหาแล้วก็ไม่เข้าใจ เห็นไหม ทำไมต้องไหว้พระเออไหว้ไปเถอะเขาไหว้กันมาเขาทำตามๆกันมาปู่ย่าตายายก็ทำกันมามึงจะเป็นใครมาแหกข้อไปทำอ้าว แทนที่มึงจะอธิบายเขาเข้าใจว่าทำไมต้องทำทำเพราะอะไรเป็นเหตุเป็นผลยังไงเกิดประโยชน์ยังไงกับมันเกิดปัญญายังไงดำรงชีวิตต่อไปยังไงมีประโยชน์ในการทำให้เจริญไม่เสื่อมยังไงอธิบายมาสิ ตัวมึงเองนั่งสวดมนต์วันละสามสี่ชั่วโมงอ่ะทำไมมึงอธิบายมันไม่ได้อ่ะเพราะการสวดมนต์เป็นการศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่เหรอ เอาไหนมึงบอกว่ามึงสวดมนต์เพื่อการสั่งสอนสั่งสมสุตตะคำสอนพระพุทธเจ้าอุตส่าห์นั่งสวดจำได้ ท่องคล่องปากขึ้นใจอย่างดีเลยวันหนึ่งสวดสามสี่ชั่วโมงทำไมมึงสอนมันไม่ได้อ่ะ ใช่เปล่าเอาทำไมทีนี้สอนลูกหลานตัวเองไม่ได้แล้ววันหนึ่งมันจะไปสำมะเลเทเมาจะไปเลอะเทอะเปื้อเปื้อนไม่มีคุณธรรมจริยธรรมโทษใครก็โทษมึงนั่นแหละ เพราะมึงคือจุดเริ่มต้นของความเห็นผิด แล้วมึงก็เอาความเห็นผิดไปยัดเยียดให้เด็กแล้วเด็กพอเวลามันมีเหตุผลมากกว่ามึงมึงก็ด่ามาว่ากตัญญู ด่ามาว่าไม่ไม่พ่อแม่ไม่สั่งสอนด่ามาว่าไม่ทำตามคำสอนผู้ใหญ่ โทษใครอ่ะ โทษเด็กเหรอ โทษมึงนั่นแหละอีตัวผู้ใหญ่ตัวพ่อตัวแม่ตัวปู่ย่าตายายที่ทำตามๆกันมานี่แหละ ตัวมึงเองยังไม่รู้เหตุผลในการทำแล้วมึงก็เอาเหตุผลปัญญาอ่อนไปอธิบายให้มันฟังแล้วมันจะฟังไหมล่ะมันไม่ฟังอ่ะถูกต้องแล้วเพราะมันฉลาดกว่ามึง เด็กเดี๋ยวนี้มันฉลาด มันไม่ได้โง่ เออ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมเด็กในยุคปัจจุบันเนี่ยตรรกะมันสูงแต่อะไรเอาตัวไม่รอดทำไมถึงเอาตัวไม่รอดเพราะไม่มีใครอธิบายวิธีการเอาตัวรอดให้มัน มีแต่เรื่องเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนเด็กทุกวันนี้เลยอะไรเลยไม่มีความเข้มแข็งเลยไม่มีความแข็งแรงเหมือนคนในสมัยก่อน ไม่มีความอดทนนะพูดได้ง่ายเพราะอะไรเหตุผลมันจ๋าไง เหตุผลเยอะเกินไปอีกเกินควบคุม อันนี้ไม่มีเหตุไม่มีผลไม่ทำอันนี้ไม่มีเหตุไม่มีผลไม่เอา อันนี้เรียกฉลาดเกินเก่งเกินเหนือเออ เหนือไปอีกจะไม่ฟังอะไรเลยเหมือนกัน เห็นไหมมันไม่มีความว่าพอดีเพราะอะไรเพราะมันไม่มีใครพอดีไง มันไม่มีใครพอดีในการอธิบายให้มันฟัง มันไม่มีคนพอดีไม่มีคนปัญญาเพียงพอในการอธิบายขยายความให้มันเข้าใจและให้มันยอมรับได้ตามหลักความเป็นจริง แต่โบราณเขาว่าถือมาตั้งนานแล้วว่าห้ามนอน หันหัวไปทางตะวันเออเรื่องของโบราณมาเถอะอีโบราณคือใครไหนตอบมาสิ ใครคือโบราณ อยู่ที่ไหนโคตรเหง้าสักราชอยู่ที่ไหน ชื่ออะไรนามสกุลอะไรวันเดือนปีเกิดอะไรหน้าตาเป็นยังไง ไหนเอาอีโบราณมาดูดิ อาจารย์รู้จักแต่อีโบข้างบ้านเนี่ยแต่ไม่รู้จักอีรานคือตรงไหน ถ้าอีโบข้างบ้านอาจารย์เนี่ยมี อืมเด็กข้างบ้านอาจารย์เนี่ยอีโบ มี แต่อีโบราณนะไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาไม่รู้มันคือใคร อ้างแต่โบราณโบราณโบราณบอกว่าห้ามนอนที่ตะวันออกห้ามนอนที่ตะวันตกมันจะเป็นหาอะไรล่ะอาจารย์ก็นอนทุกวันนี้ก็นอนมันไม่เห็นตายสักทีอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรไม่ดีเลย มันจะเป็นหาอะไรล่ะนอนมันก็นอนไปสิมันแค่นอนมันแค่นอนอ่ะ มันจะไปวุ่นวายอะไรกับการนอนนักหนาก็อีกแค่การนอน เออจะไปสนใจอะไรกับการนอน มึงอยากจะหันหัวทิศไหนมึงจะตะแคงตีลังกานอนมึงจะเอาหัวขึ้นฟ้าจะเอาหัวทิ่มดิน ก็ไม่มีใครว่าอะไรหรอกมันมันบ้านมึงมันตัวมึง มันจะไปมีผลอะไรการใช้ชีวิตมึงล่ะ อยากนอนตรงไหนก็นอนมึงจะนอนในห้องน้ำก็ได้ เออ ก็จะเป็นอะไรนักหนากับการนอนมีปัญหาจังเลยกับไอ้ทิศการนอนเนี่ยมันเป็นโรคอะไรกันนักหนา มันบ้านเราอ่ะต้องขออนุญาตใครนอนทิศไหนด้วยเหรอ เออไม่เห็นฝรั่งมันจะมีปัญหาอาการนอนเหมือนบ้านเราเลยมันก็นอนหลับสบายดีนะ ก็ลงฝรั่งมันจะนอนทิศไหนก็เรื่องของมันมันนอนมันนอนไปตามปกติของมันมีแต่ประเทศไทยเรามาสนใจกับเรื่องการนอนว่าต้องนอนหันหัวไปทางไหน เป็นบ้าเป็นหลังอยู่ประเทศเดียวเนี่ย โง่งมงายไร้สาระปัญญาอ่อนอยู่กับเรื่องเดิมๆไม่ยอมคิดความเห็นเดิมมันเป็นโรคอะไรกัน จมหมกมัวเมาอยู่กับเรื่องความเชื่ออีโบราณอีโบราณเดี๋ยวกูจะเอากระโถนฟาดกระบาลอีโบราณหน่อยดิ มันอยู่ตรงไหนเนี่ยช่วยชี้ทิศทางให้กูหน่อยสิเดี๋ยวกูจะเอาเดินเอากระโถนไปตีกระบาลมัน เดี๋ยวจะจะตีปากอีโบราณมึงเป็นโรคอะไรนักหนาชอบสร้างความเชื่อผิดผิดให้คน ชอบสร้างความเห็นผิดให้คนชอบทำให้คนเนี่ยกังวลกังวลในการใช้ชีวิตมึงเป็นหาอะไรไหนบอกบ้านมาสิเดี๋ยวกูจะเดินตามหามัน บอกมาสิ อีกคนที่ถามเนี่ย มึงชี้บ้านให้กูหน่อยมันอยู่ที่ไหนอีโบราณเนี่ย เดี๋ยวกูจะเอากระโถนไปกระแทกปากพระทีนึงมันจะได้เลิกพูดสักที อีคำว่าโบราณเนี่ย มันเป็นอะไรกันนักหนากับอีกคำว่าโบราณ